ทำทำทรามทำทำทำทราม เอาล่ะครับผมโอ้ทำอะไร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 อ้ออ้อมีการยกนิ้วท้าเขาด้วยนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผมวันนี้เราก็มาในช่วงของ อวาตาร์รีวิวกับ patch สี่จุดหนึ่งจุดหก กันเหมือนเดิมนะฮะอยู่กันในเซตที่เรียกว่า Punks of Newerth นั่นเองนะครับผมเป็นอวตารของ Rampage นะครับผมมาเรามาดูวันขายวันปิดขายของเขากันครับกับราคากันว่าจะเป็นยังไงนะฮะไปดูกันเลย New Punks of Newerth Rampage Avatar Punk Rampage นะครับผมราคา หกร้อย จี ซี เปิดขายวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปิดขายวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามนี้นะครับผมนี่หน้าก็เป็นประมาณนี้นี่นี่นี่อวตารเอฟเฟกต์ต่างๆนานาเป็นลำโพงเอ่ยเป็นถือคอร์สโอเทฮะเทไปดูกันเลยครับว่าประวัติของเขาเป็นมายังไงนะครับผมไปดูกันเลย มาครับเราก็มาดูประวัติของ Rampage กันเลยนะครับผม Punk Rampage นั่นเองนะฮะเรามาดูกันว่ามันจะเป็นมายังไงนะครับสำหรับ Punk Rampage ตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเขานะฮะเป็นเด็กแว้นเราทุกคนรู้ใช่ไหมครับรอบตัวของเขาเราดูรอบตัวของเขาก่อนนะครับผมนี่รอบตัวของเขานะฮะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยคือ เฮ้ยเหมือนมีเสียงเพลงนะฮะ ได้ยินไหมฮะ นะครับผมเหมือนมีเสียงเพลงติดตัวอยู่ Rampage นะฮะรอบตัวของเขานะครับประกอบไปด้วยลำโพงโอ้โหอย่างเท่ฮะลำโพงสามอันนะครับมีสีเป็นสีสันสวยงามมากมือนะครับถือเป็นเหมือนกับกระบองพ่นสีที่แตกนะครับผมเพราะว่าเอาไปทุบหน้าคนมานั่นเองเจาะรูนะฮะเจาะรูด้วยเข็มก็เลยรั่วนะครับผมหยดใส่ตัวเลอะเทอะหมดแล้วก็ที่ตรงนี้มีลำโพงอันนี้เป็นจักรยานปั่นถอยหลังนะฮะไม่ได้ปั่นเดินหน้าเพิ่งปั่นถอยหลังได้ด้วยเหรอปั่นไปอยู่กับที่นะปั่นไปปั่นมาปั่นไปปั่นมานะครับผมที่คอนห้อยเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างเหมือนเขี้ยวอะไรสักอย่างนะฮะเป็นนอแรดนั่นเองนะฮะนี่ตรงนอแรดตรงนี้มีกระป๋องสีนะครับที่ทะลุอยู่นั่นเองตาสีฟ้านะฮะโอเคเราไปดูตอนเดินกันฮะว่าจะเป็นไงโอ้ที่ไหล่ก็เป็นกระป๋องสีนะครับออกแบบอวตารได้สวยมากครับเซตนี้ผมยอมรับเลย นี่ตอนเดินก็จะเป็นเหมือนกับการปั่นนะครับ ว่าหมุนหมุนหมุนแล้วก็ปั่นปั่นปั่นนะครับปั่นปั่นปั่นสะบัดแขนปั่นปั่นปั่นนะครับผมตามนี้เลยแล้วก็ตอนหลับล่ะ นะครับผมตอนหลับเป็นประมาณนี้นะฮะก้มหน้าลงไปหลับนั่นเองนะครับผมถ้าหลับแบบนี้ล่ะโย โย่ what's up ชิคเดลโยเย่โยโยโยนะฮะ ขอเพลงที่มันมีงูหน่อยตืดดืดดืดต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 ืด โอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับผมประวัติของเขานะฮะอย่างที่บอกไปครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าพังอ่ะมันเป็นเซตใช่ไหมครับมีทั้งหมดสิบตัวเลยนะครับผมมีในเซตที่สุ่มทั้งหมดห้าตัวมีในเซตที่ขายทั้งหมดห้าตัวนะครับสำหรับเซตพังนั่นเองนะครับนี่เลยก็คือเพื่อนๆของเขานะฮะเพื่อนๆแห่งการเลอะสีนะครับแรมเพจนะครับเป็นคนที่รักเพื่อนมากรักเพื่อนจริงๆฮะขนาดที่ว่าเขานะครับเชื่อมั่นว่าเพื่อนของเขาเนี่ยสามารถระบายสีสันให้โลกแห่ง New Earth ได้สวยงามอร่ามแท้มากๆถึงขนาดที่ว่า เพื่อนคนไหนนะระบายสีเสร็จปั๊บเขานะครับจะไปตามเช็ดกับคนอื่น เช่นที่แบบว่าใครก็ตามที่ไม่ใช่เซตพังหรือว่าไม่ใช่พังเพื่อนของเขาเนี่ยเขาจะทำการเรียกว่าเอากระป๋องสีของเขานะฮะไปทุบสีของเพื่อนไปทุบสีของของคนอื่น ให้มันเละเทะเอาแค่สีของเพื่อนเท่านั้นนะครับผมรักเพื่อนขนาดนั้นเลย โดยการที่ปั่นจักรยานคู่ใจของเขานี่แหละฮะออกไปเป็นพาหนะคู่ใจของเขาแต่ผมเรียกจักรยานแรดแล้วกันนะ Punk Rampage เนี่ยเขาก็จะปั่นจักรยานของเขาเนี่ยไปตามถนน เมื่อเจอสีที่ไม่ใช่เป็นของพังนะเขาจะทำลายทิ้งหมดด้วยกระป๋องสีที่เขาถืออยู่นั่นแหละครับผมนี่ก็คือประวัติของ Rampage Punk Rampage นั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยนะครับว่าการโจมตีของเขาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยอ๋อมาฮะมาดูกัน เห็นไหมว่ามันจะมีเสียงเพลงอยู่ตลอดเวลาเลยนะรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนเสียงเพลงอยู่ที่ตัว Rampage ตลอดเวลาเลยนะครับผมถือว่าเพราะเหมือนกันนะถ้าสังเกตดีๆจะเหมือนกับมีเพลงอยู่ที่ตัวตลอดเวลาเวลาโจมตีนะครับเป็นแบบนี้ เวลาเดินเหมือนจะมีอ๋อเป็นสีนะฮะเป็นสีจากกระป๋องตกตามทางเลยนะครับผมโอ้สวยงามฮะดูจะโจมตีกัน อันนี้เป็นการโจมตีแล้วฟาดออกไปจะเป็นแบบว่า สีสีชมพูกระจายใส่ศัตรูนะครับเพื่อ เพื่อ นะครับผมประมาณนั้น นะครับผมตามนี้เลย โอเคครับแล้วก็มาดูที่ skill หนึ่งกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะคราวนี้ skill หนึ่งนะฮะไปเลยครับเพื่อนชนมัน Follow me โอ้โห ชนแล้วถอยหลังออกไปนะฮะเดี๋ยวดูภาพช้ากันนะครับผม ไปดูกันเลย เฮ้ย Follow me let's go ปูนปูนหมุนมาแล้วติ๊กตอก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 ปั่นจักรยานน้อยมาฮะ ติ้ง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 พอพุ่งจะพุ่งชนนะครับจะมีเอฟเฟกต์สีเหลืองๆเมื่อกี้ผมเห็นโอ้ นะครับผมโอ้โหเป็นสีฟ้าๆนะเป็นสะเก็ดนะครับ แล้วเวลาพุ่งชนหลับเป็นไงนะฮะดูกันปึ๊บโอ้โหเป็นเหมือนเอฟเฟกต์แสงนะครับเป็นเหมือนกับไฟติดในตัดออกมาแล้วเป็นร่องรอยของเขานะฮะแล้วเวลาชนหลับตุ้มโอ้โหสีกระจายมีสีชมพูนะฮะ เออแล้วก็โดนตันทุบหน้าหันไปหนึ่งทีนะครับผมประมาณนั้นนะแล้วก็ skill สองล่ะไปดูที่ skill สองนะฮะ ปึ๊บเมื่ออัพมานะครับจะเป็นเหมือนกับว่ามีเกราะนะครับผมตามนี้เลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับผม Follow me ตึมแบบนี้นะครับผม ต่อไปก็เป็น skill สามนะฮะเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเวลาโจมตีจะติดสถานะ stun นะฮะ ดูนะครับ โอ้โห อีกรอบนึงนะครับ โอ้สังเกตไหมฮะเมื่อกี้เหมือนกับว่ามีเอฟเฟกต์ที่ปล่อยออกมาจากเขานอแรดนะฮะ เออดูอีกรอบนึงฮะภาพช้านะครับ เหมือนกับว่าปล่อยเป็นนอแรดออกมานะครับดูนะเวลาโจมตีเนี่ยเหมือนกับว่าปล่อยนอแรดออกมาเลยดูนะครับปึ๊บเนี่ยเป็นแสงของนอแรดที่อยู่บนรถนะฮะ แล้วก็จะตัวตัวของ Rampage เองก็จะถอยหลังออกไปนิดนึงนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่า พุ่งใส่เขาแบบ นี่อ่ะชนนะฮะโอ้โหยกกระบวนการสวยงามมากฮะแล้วแบบง้าแล้วก็ชนนะเนี่ยเป็นนอแรดแล้วก็เอ้ยเหยียบมัน เอออะไรประมาณนี้นะครับผมสวยว่ะเออเว้ยใช้ได้เว้ย เฮ้ยเป็นอวตารที่แบบสวยเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปเอามาเนี่ยแล้วก็เอาตินะฮะมาดูกันครับ ดูนะครับผม
Rock and roll!
โอ้โห Rock and Roll นะฮะ
Zoning laws are ridiculous here.
Rock and Roll เลยนะครับดูอีกรอบนึง
Lay it on me, sweet cake. You know it.
โอ้โหแล้วมีลำโพงขึ้นมาครับ ผม
Let's ride until the sun sets.
สุดติ่งกระดิ่งลิงฮะ ดูภาพช้านะครับ Rock and Roll yeah โอ้แล้วที่มือก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะโอ้ไม่ใช่มีแค่เอฟเฟกต์สิครับต้องบอกว่ามีลำโพงกระจายออกมาเป็นเสียงขึ้นเสียงด้วยนะครับนี่มือค้อนก็แบบมีเป็นเหมือนกระแสไฟฟ้าขึ้นมาที่พื้นนะฮะ Rock and Roll แล้วเวลาจะขึ้นล่ะตึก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 โอ้ เป็นลำโพงนะฮะเป็นลำโพงกระเด็นขึ้นมาจากพื้นอีขึ้นมานะครับผมแล้วระเบิดตุ้มแล้วก็มีเสียงเพลงนะครับโอ้โหลำโพงแม่งแจ๋วแหววมากฮะ โอ้ สุดติ่งครับร่างนี้ สุดติ่ง
Paint it all out.
จริงๆครับผมเป็นอวตารที่มาแรงฮะมาแรงแซง ทางโค้งมากครับสำหรับร่างตัวนี้อันนี้เราก็มาดูตอนที่
Lay it on me, sweet cake.
SmackDown กันฮะว่าจะเป็นไง
Horned Hot Rod, do your thing!
ว้านะครับอีกรอบนึงนะฮะ
Horned Hot Rod, do your thing!
อ่านะครับผมเอามือปาดคอตัวเองนะฮะแต่คราวนี้เราดูตอนฆ่ากันครับผมว่าจะเป็น ไง
Heroes of Rage! Follow me! Take that! Rock and roll! Bike bang it all out! Bike bang Follow me! All around town! Take that! Rock and roll! Tag and bang!
นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นรูปพ่นออกมาเป็นเหมือนกับแรมเพจนะฮะใส่หูฟังแล้วก็มีกระป๋องสีนะครับหน้าตามึงทำไมดูจุ่มบุจังวะเวลาแตกต่างกับตัวจริงมากโอเคฮะก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เราดูตอนตายนะครับเพื่อนๆให้กี่คะแนนอย่าลืมคอมเมนต์ส่วนตัวนะฮะให้คะแนนเลยแล้วกันผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โห เก้าจุดแปด เต็มสิบแล้วกันนะฮะเอาไปเลยผมว่าตอนไฟอ่ะมันคงคงจะมันน่าดูนะฮะตู้ rock and roll ตีโอ้โหมันคงจะแบบสุดติ่งอ่ะสุดติ่งกระดิ่งลิงมากๆเลยนะฮะไปดูตอน ตายครับ
Let's ride until the sun sets!
ไม่แน่รถระเบิดแล้วก็ตายไปนะครับผมตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆได้กี่คะแนนอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะบ๊ายบายซิกแล้ว thank you for สำหรับใครที่อยากจะเข้าแคนนะครับผมมีกิจกรรมให้นะฮะไม่จำกัดเลเวลไม่จำกัด เอ็ม เอ็ม อาร์ ไม่จำกัดอายุสามารถเข้าได้ทุกคนนะครับแค่ไม่ทำนิสัยหมาๆไปด่าคนอื่นก็พอนะครับผมโอเคฮะทำตามนี้นะครับผมอันดับแรกเลยคือพิมพ์คำว่า LFF HON ลงไปในช่องตรงนี้นะครับผมกดไปเลย เมื่อพิมพ์แล้วใช่ไหมครับให้กดเชื่อมต่ออัตโนมัติไว้อ่าแล้วก็ on on ไว้ on ให้ตรงกับผมนะจำชื่อในเกมผมไว้ชื่อผมเป็นแบบนี้อ่าพอจำได้เสร็จใช่ไหมครับทำวิธีต่อไปฮะคราวนี้นะครับผมไม่เข้ามาหน้า YouTube ของผมนะครับโดยการที่เข้าคลิปไหนก็ได้คลิปไหนก็ได้นะครับที่คุณอยากจะแชร์นั่นเองนะฮะคลิปใหม่ๆคลิปเก่าๆแชร์ได้หมดนะครับเข้ามาปั๊บกดคำว่าแชร์ตรงนี้ฮะกดเสร็จปั๊บเข้าไปที่ Facebook ของตัวเองนะครับกดแชร์ไปเลยเมื่อแชร์นะครับจะเข้ามาที่หน้า Facebook ของตัวเองให้พิมพ์คำว่า LFF HON แบบนี้นะครับผมเข้ามาแล้วให้พิมพ์แบบนี้นะพอพิมพ์แบบนี้ให้ท่านผู้ชมพิมพ์ตามที่บอกฮะก็คือชื่อในเกมชื่ออะไรพิมพ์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 แล้วต่อไปก็ตามเป็นสิ่งที่อยากจะบอกกับผมนะครับเช่นอยากจะบอกกับผมว่าอะไรเออผมทำดีมากทำคลิปต่อไปนะพี่สู้ๆนะพี่ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ก็ว่ากันไปนะฮะพิมพ์มาได้หมดทุกอย่างนะครับเมื่อพิมพ์มาแล้วเนี่ยกดเข้าไปเลยครับกดโพสต์ไปเลยกดโพสต์ไปแล้วปั๊บเดี๋ยวผมจะสุ่มคนเข้าแคนนะครับผมผมจะเลือกคนเข้าแคนทุกๆวันนะฮะใครที่ไม่ได้เข้าก็อย่าเพิ่งน้อยใจผมเลือกแค่สามคนนะครับผม on ให้ตรงกันเข้ามารอที่แนว LFF แล้วก็ on ให้ตรงกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการดึงเข้าแคนเลยนะครับผมโอเคเนาะตามนี้ครับบ๊ายบายจริงๆนะครับ